สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ย พี่น้อง เอามาเบิ่งสร้างไงเล่นน้ำครับ จอห์นเดีย จอห์นเดีย เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เทคเตอร์ครับโอ้ย เอาสีลมขึ้นหน้าปราบเซียนบ่ครับ น้ำนี่ย่างหลายเลย แล้วอีกอย่างครับที่สำคัญให้หน้าติดกันกับให้หน้าให้ปราบเซียนครับนั่นให้หน้าปราบเซียนอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ติดกันเลย เอามือนี้เอาของแท้มาลงครับ เอาจอห์นเดียมาลงเมืองโอ้ยโหดไป มันเกินไปครับ น้ำนี่ย่างหลายเลย เอามาเมืองกวางใหญ่เล่นน้ำครับบ่ใหญ่ดอกกลางๆ <laughs> โอ้ยน้ำครับ เกินไปโอ้มีปลาพร้อม ไปแล้วคุณ เอาเมืองกับสิลมบ่โอ้ย ขนาดจะคล้องหน้ายังใส่อีแตกไทยเอาครับ มันลม แต่ว่าพื้นแข็งครับซุ่มนี้ก็บ่บ่บ่หนักคือให้ปราบเซียนมันเลยแต่ว่าติดกันครับก็ให้ปราบเซียนอู้ยโอ้ยเกือบไปครับ แต่ว่าปลานี่หลายแห้งครับมีมีปลาลูกคอกความสงสัยสิมีแม่มันเลยครับนี่โอ้พุ่นนะปาดบาดพี่น้ำหลายครับ เอาชมกันต่อครับโอ้ยตายตายโอ้ยของแท้ครับของแท้โคตรหลายที่ว่าน่ะมันมีปลาลูกคอกไหมแสดงว่ามันมีมันมีปลาคอใหญ่ด้วยนี่นี่มันเห็นแต่ตำบูบูบูอยู่น้ำแถวนี่โอ้เบิ่งมาน้ำกันครับสิรอดบ่โอ้น้ำเนี่ยมันย่างหลายเลยติดกันก็หน้าปราบเซียนครับให้นี่โอ้ยพอดีล้างรถน้ำครับ โอ้ยคิดจะไหนว่าจอห์นเดียร์มาลงน้ำ รถหนักครับ คันในติดนี่ เพราะอยากห้องอยากให้ครับขึ้นยาก เอาชมกันยาวๆครับ สำหรับงานไถครับ ลุยน้ำเลิกๆเลย โอ้หาเก็บปลาเลยพี่น้อง น้ำมีเบิดปีครับหน้าให้นี่ คือจังหน้าปราบเซียนเลย โอ้พี่น้องเมืองก็น้ำมาโหลด แต่ว่าพืชทั้งหมุนเป็นขี้หินแต่ว่าแถวนี้แหละสิลม เอาล้างรถไปในตัวครับ เมื่อกี้ไปลุยหน้าลมมา เอาวันนี้ล้างล้อครับ น้ำไหลก็ดีจังสิละ อ่าในย่างเมืองหลายๆมุมครับ หน้านี่ จะมีแจนั่นครับแจทางนี้แหละครับเป็นตะลม ผมคิดว่าเด้ ลมกับบ่ยานมาได้ครับทีมงานหลาย <laughs> นะครับแต่พวกทีมงานมาหลายนี่ครับรถหนักๆเนี่ยบ่เป็นตะลงครับคือจัง อี วี สี่เก้าจังซี่รถหนักๆเนาะ ทีมงานมาหลายนี่บ่อยากลงปานใดครับ อันนี้ลงบ่ต้องย่านเลย <laughs> แต่ว่าก็เลือกหน้าเฮือนครับตัวใดที่มันลมเลิกๆอีหลีก็บ่บ่กล้าลงครับก็จังหน้าปราบเซียนข้างกันนี่ก็บ่ลง แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแนวที่ลมๆแหน่จักหน่อยแนวสิถ้ารถเบามาไถนี่ มันก็อยากฟรีครับ แต่ว่าถ้าหน้าแนวสี่หญ้าหลายจังซี่นะครับลมๆแหน่จักหน่อย นะครับรถที่น้ำหนักหลายกว่านี่สิได้เปรียบครับสิไปดีกว่าแต่ว่าอย่าให้จมก็พอครับ มีน้ำเบิดปีครับ เอาสำหรับบิ๊กแทรกเตอร์ครับมีหยังให้ลุ้นตลอดครับ <laughs> เป็นอย่างที่หวาดเสียวครับ เอาแนวหมูบ่เฮ็ดก็เฮ็ดครับ ลองมึงครับสิลมบ่ ผมก็บ่เคยเอาจอนเดียวมาลงให้นี่จักเทื่อคือกัน หน้าเพิ่นดอกครับ โอ้ยน้ำโพดไปครับพี่น้อง ว่ามันทะเล แต่ว่าไม่น้ำมันก็น่าสิก็ดีครับใครก็หน้าปราบเซียนเพราะว่า ดินบ่ติดรถครับ ถ้าหน้าปราบเซียนดินอยากติดกับรถติดฐานครับ น้ำลายก็ดี ไปอีกแบบครับ โอ้ย เป็นตะลมแต่แจนี่ แล้วลุ่นไปน้ำกันครับโอ้พอดีล้างผานเลย ล้างผานล้างรถเลย ไปฉีดน้ำใส่กะออกออกง่ายครับเพราะว่ามันสำล้างรถไปในตัวเนาะ น้ำลายก็ดีครับ คันน้ำพอกระเทือนนี่บ่เป็นตะไถปานใด ดินมันติดกับรถกับผานครับ โอ้ยมันปลาหลายก็บ่เห็นครับเนี่ยน้ำหลายแห้ง ต้องปั้นถ้าปั้นนี่อาจจะเห็นอยู่ ถ้าไถนี่บ่น่าจะเห็นครับ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมกันอีกคลิปหน้าครับ แบตโทรศัพท์ใกล้สิไปแล้ว <laughs> โอ้ยถ่ายยามใดก็แบตเบิดครับยามสิได้ฉากเด็ดๆเนาะ เดี๋ยวชาร์จแบตจะเข้าครับ เดี๋ยวรอชมกันอีกต่อไปครับ สิลมบ่ เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่จะได้ฝากกดติดตามไว้นำครับสำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เอาท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาไว้โอ้ย โอ้ แถวนี้เป็นตะลุมครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ